รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
マジでジャパン。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ มาจิเดะ เจแปน X
Japan S นะครับอยู่กับนะแล้วก็เจ๊อุ้ม
ใช่แล้วค่ะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อุ้มพาเพื่อนๆเที่ยวในแถบ saitama นะคะ ด้วยสาย seibu line มาแล้ว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยกลับมาที่โตเกียวก็มาอยู่ที่อิเคบุคุโระยังคงใช้สายเดิมอยู่
แล้วครั้งนี้เราไปเที่ยวไหนกันเจ๊
คราวนี้จะพาเปลี่ยนอารมณ์ไปที่สนามบ้าง
สนาม
สนามกีฬา
กีฬาเลยเหรอ
อ๋อแน่นอน
นี่พาไปดูบอลเหรอ
<laughs> เป็นกีฬาฮิตของคนในประเทศญี่ปุ่นเลย อันดับหนึ่งเลย รู้ป่ะอะไร
ตะกร้อ
เดี๋ยวจิ้มตาย
<laughs> รู้
อะไรล่ะ
พูดเล่นเบสบอล
ใช่แล้ว ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยมาหรือว่าเคยไปอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปใน
ครับเจ๊
stadium หรือเข้าไปในโดมที่เป็นสนามกีฬาแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เคยตาม
เฮ้ยดีได้ feel แต่ว่าไปที่ไหนอะสนามไหน
โอ้โหง่ายมาก เรายังคงใช้สาย seibu line เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ไปที่เซบุโดมได้เลย
ฮะเซบุโดม ของเซบุเหรอ
อ๋อไม่เขาไม่ได้มีแต่ห้างไม่ได้มีแต่รถไฟนะจ๊ะเขามีเป็นสนาม stadium ใหญ่เลย
โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
แน่นอน
เออปะ
จะไปยังไงเดี๋ยวตามอุ้มกับนะมาเลยนะคะไปเข้าสถานีอิเคบุคุโระ
ครับ
มาซื้อตั๋วกันก่อนเลย นี่ ดูที่ป้ายได้เลยนะคะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ครับ นี่อ่ะ
You are here ริมสุดสีส้ม
นู่นนู่นนะโน้น
เห็นไหม เราจะนั่งไปสถานีที่ชื่อว่าเซบุเคียวโจมาเอะ
นี่
อันนี้ 370 เยน เห็นไหม โดยใช้สาย seibu line เหมือนเดิม ซื้อตรงนี้ได้เลย
โอเค
โอเค ตั๋วซื้อง่ายมาก กดแค่ English แล้วเสร็จแล้วก็ดูราคาเท่าไหร่ 370 ก็กดเลย 370 นี่ไป 2 คน 740 ก็ใส่เลย
โอ้ บรรยากาศได้เลยฮึกเหิมเลยเนี่ย
ใช่แล้วตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วที่สถานีเซบุเคียวโจมาเอะนั่นเอง
ครับ
และตรงนี้ก็คือเซบุโด
โอ้โหอลังมาก
ม เซบุโดมเนี่ยนะคะเขามีชื่อเต็มๆเรียกว่าเซบุปรินซ์โดมนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับก่อนเราจะไปดูเกมเบสบอลกันนะฮะไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนดีกว่าเพราะว่าเห็นบรรยากาศคนเยอะๆมีการจัดของตื่นเต้น
นี่แหละที่อยากให้มาก่อนเวลาเพราะว่าอยากจะพาเดินดูให้ทั่วเลยสนุกแน่ๆโอเคไป
ครับ
ไป
โอ้โหคึกคักอ่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเดินดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยนะ
ครับ
ต้องมาซื้อตั๋วก่อนเลยวันนี้นะคะทีมเซบุไลออนแข่งกับลอตเต้มารีน
โหรู้เลยต้องเชียร์ทีมไหน
ทีมไหน
เซบุไลออน
อ๋อแน่นอนเดี๋ยวเรามาทีมนี้คราวนี้เราต้องเชียร์เซบุไลออน
ใช่แล้วนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนตรงนี้
มา อยากเป็นสิงโต
<laughs> ได้มาเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นไหม
เจ๋งเลยเป็นรูปไลอูอนด้วย
ด ใช่แล้ว
ก่อนจะเข้าไปดูนะครับข้างนอกนะผมแบ่งเป็น2โซนแล้วกันโซนแรกที่อยากไปคือโซนอาหาร
อืม อืม
พอมาญี่ปุ่นเนี่ยพอเจอ food truck แบบนี้มันสนุกทุกทีเลย
อืม
อีกโซนหนึ่งครับคือนี่เลย store ของเขาเพราะว่าของแบบนี้ผมคิดว่าอยู่เมืองไทยอยู่ข้างนอกคงไม่มีโอกาสได้เจอ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญดูเด็หมวกเสื้อต้องโดนสักอย่างอ่ะ
ใช่เวลาเข้ามาแล้วอารมณ์มันได้มาก
หาไม่ได้แน่ๆ
แกจะซื้อไหม
ซื้อดิ
จริงเหรอ
เอาสิ
โอ้โห นี่พวกเป่าเป่าตีตีนี่ฉันชอบมากเลย
เยอะเลยอ่ะนี่อะไรอ่ะเจ๊
อันนี้เป็นที่นี่ไง มือตบมือตบ
<laughs> มือตบไอ้คุ้นเคยคุ้นเคย
เห็นป่ะมือตบ
โน่นี่อะไร
อันนี้ที่เป่าไงเป่าแบบเนี้ยเป่าเงี้ย
เฮ้ยเอาไปดีนี่น่าใช้ไว้เชียร์เนาะ
เอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวฉันเอาอันนี้ฉันเอาอันนี้
นั่นคืออะไรนี่อะไร
อันนี้ก็เป็นที่ตบมือไงแทนเสียงตบมือไงแล้วก็ตีอย่างเงี้ย
เฮ้ยเจ๋ง
เอานี้ก่อนเลย
จัดไป
ฉันเชียร์เงียบๆไม่เป็น
อ๋อ เจ๊
อะ
นักเบสบอลทีม
ที่เราจะดูใช่ไหม
ไลออน เนี่ยคนไหนที่เป็นคนที่ป๊อปที่สุดแบบว่าออกมาต้องกรี๊ดเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห ได้เลย เดี๋ยวแนะนำเอาไว้สัก2คนนะ เดี๋ยวพอเราไปเชียร์เราจะได้แบบเชียร์กรี๊ดกร๊าดได้คนแรกเลยเป็นกัปตันทีมเบอร์1เลย
ครับ
คนนี้คนนี้
คนนี้เลยเหรอ
คนนี้เลย คุณคุริยาม่าเนี่ยเอง อีกคนนึงเบอร์11เบอร์11เป็น pitcher
pitcher คือคนปาลูกใช่ไหม
ใช่ คนนี้
อ๋อ
เบอร์11คิชิ ตอนนี้อุปกรณ์พร้อม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเสบียงเนี่ยเราก็อาจจะสามารถไม่มีแรงในการเชียร์
ใช่สำคัญมาก
มาดูตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโอเบนโตต่างๆ ที่เขาซื้อเข้าไปแล้วก็เข้าไปนั่งกินข้างใน stadium ได้ด้วย
ดี
ตรงนี้มีความน่ารัก
ตรงไหน
เอามาดูเลย ข้าวกล่องที่เขาทำเนี่ยเขาทำมาจากความชอบของนักเบสบอล
อ๋อ
นักเบสบอลคนไหนชอบอะไรชอบกินอะไรก็มาทำเป็นเมนู
ผมรู้แล้ววันนี้ผมไม่ชอบใคร
ใคร
ผมเห็นคนนี้กินเยอะดีผมเอาคนนี้แล้วกัน
น่ากิน
ไปเอาสักกล่องอะเอาอะไรก็ได้อยากกินแล้วหิว ไป
แก้วเบอร์อะไร
เอาเบอร์นี่คนนี้นี่เบอร์10เบอร์10นี่เบอร์10เฮ้ยเจ๋งอะกิมมิคที่แบบว่าทำตามเฉยๆผมนึกว่าแค่เป็นอาหารไง
ใช่
แต่มันมาทั้งแพ็กเกจเลยอะ <laughs> มันมากระทั่งกล่องเป็นแบบ รูปของนักกีฬา มา เรียโต
เราใช้มาสตา เรียบร้อย
ได้แล้ว
โอ้โหนี่มันเยอะจริงๆนะเนี่ยใช่บอกไว้ก่อนเลยเพื่อนๆควรจะมาก่อนเวลาสักชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงเสพบรรยากาศกินอาหารมาซื้ออุปกรณ์เชียร์แล้วก็ค่อยเข้า
ชอบอ่ะ ใช่ครับซื้อตั๋วเตรียมตัวเรียบร้อยได้ไม่ต้องรีบเข้าไปดูสบาย
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วอีก15นาทีจะเริ่มเดี๋ยวเข้าไปก่อนเลย
เสียงเริ่มมาแล้วไปแล้ว
เซบูไลออน อุ้ยเกมจะเริ่มแล้ว
เร็วเจ๊วิ่ง มามือมานี่โหวิ่งช้าเหลือเกิน